ประเทศไทย ได้เป็นประธานในพิธีในการนำกล่าว และเรียนเชิญทุกท่านได้กล่าวตามพร้อมๆกันนะครับ หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโต อุปภาทนมการังกะโรมาเซ
กระผมหวังว่าทุกท่านจะได้รับบุญกุศลผลบุญครั้งนี้ด้วยความปิติสุขกายสุขใจตลอดพิธีบุญ
คุณสวัสดิ์หอรุ่งเรืองนะครับ นายกสมาคมกว่องสิวแห่งประเทศไทยนะครับ และในลำดับต่อจากนี้ไปนะครับ ขอเรียนเชิญพระท่านสนธยาคุณปลื้ม รัฐมนตรีว่าการ ครับตอนนี้ให้ทุกท่านได้นั่งลงประนมมือนะครับ ใครที่ยังยืนอยู่นะครับ ขอความร่วมมือให้นั่งลงประนมมือนะครับ ให้คณะสงฆ์ได้แปรแถวก่อนนะครับ อย่าเพิ่งใส่บาตรนะครับ ที่ตำรวจสน.พระพลาชัยเขตหนึ่งเขตสองแล้วก็จักรวรรดิ
สี่นะ ค่ะ ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ
ขอบคุณทุกคนเลยครับตำรวจทุกท่านนะครับว่าประเทศที่เจอกันที่สีลมนะครับ
ตีห้าครึ่ง
ตีห้าครึ่งเลยทีเดียว
ค่ะถึง
ถึงหกโมงข้าวสารอาหารแห้งด้วยปัจจัยก็ไม่หกตกหล่น
ค่ะ ค่ะเท่าไหร่ก็ทำได้นะคะ
เท่าไหร่ก็ได้
อ่าแล้ว
ตอนนี้เจ็ดโมงครึ่งแล้ว เราสัญญากับพี่ๆตำรวจจราจรว่าจะเปิดไฟเจ็ดโมงครึ่ง
เจ็ดโมงครึ่งเหรอคะ
แต่ตอน ใส่ไม้ใส่ไฟใส่ลำโพงของเรา
เพราะว่า
เสียงเราจะหายไป
ไม่ดี
อ่าเอาช่วยกันครับคนละไม้เราให้ความเคารพต่อคณะสงฆ์นะครับสิริมงคลสิ่งดีๆก็จะหลั่งไหลเข้าสู่ตัวเรา นั่งลงแล้วก็ประนมมือ